ครับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ก็มาอยู่กับการแนะนำเกมจากช่อง kookkaigaming ของเรานะครับเกมนี้ชื่อ theprojectakasha เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันครับ เป็นแนวแอ็คชั่น RPG น้องๆสาวๆเข้าไปตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมมาแล้วไปเข้าสู่โหมดต่อสู้
絶好調だね。
งานดีไหมครับพี่น้อง
あースト
ตัวละครอย่างน่ารักครับ 3D สาวๆ
もういい。しか
ตอนนี้เรามี3 สาวแล้วนะครับ
武神の力、見るがいい。やあ
ต่อสู้กับหุ่นยนต์ครับ
やあ。
มี skill ใช้เวลาเกจ
なんか強そうなのが来た。
สีเหลืองเต็มครับ
先にあいつからやっつけちゃおう。
อ๋อนี่
やあ、この一槍で決まるな。
เนี่ยสามารถใช้ skill ได้ครับเวลาเกจ mana เต็ม ภาพถือว่าสวยเลยครับเนี่ย
調子に乗るな、言った。
はいはい。
よし。戦いは終わったけれど、
เลเวล 3
まだまだ精進せねば。
ไปกันต่อ
訓練は順調だ。
นี่เขาสอนทำอะไรเอ่ยเพิ่มดาวหรืออัปเกรดตัวละครอะไรสักอย่างมองไม่ทันครับโอ้อัปเกรดถึงเลเวล20เลย skill ใช่ไหมอ้าวเลเวล2นี่โถนึกว่าถึงเลเวล20นะครับนี่เขาก็สอนเราอัปเกรดเนาะไปด่านถัดไป
次の訓練は。そうか？
もちろんだ。
ตัวละครสวยเลยครับเนี่ย
いや、しかし主だ。
大丈夫だよ、アル。
そう言うからに。
え
しか。
เดี๋ยวไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่เดิมครับ
武神の力、
ในช่องคอมเมนต์ครับวิ่งมาแล้วสาวๆแล้ว
見るがいい。
やっ。
นี่โอ้โหยังรัวครับเนี่ย skill พร้อมใช้งาน
神流よ、飲み尽くせ。
กดไปเลย
やっ。
疾風よ、貫け。
จัดไป
くらえ。
ไม่แน่ใช้ต่อ
一撃で焼き
โอ้โหยังไงแทงหอกเข้าไปแต่เหมือนจะสู้ไม่ไหว
貫け。やあ、この一槍で決まりだ。
อลังการอยู่ครับ skill ภาพสวยครับ
素晴らしい采配。ええ。
もう。
今はちょっと。
น้องๆน่ารักทุกคน
戦いは終わったけれど。
ชิงได้อะไรมาครับชิ้นส่วน
RG？
ตอนนี้เขายังไม่ให้เรา เขาก็ยังอยู่ในการสอนอยู่นะครับเนี่ย ยังไม่ให้เราทำอะไรเอง
訓練データに変化。
え？
นี่น้องคนนี้
うるさい。
น้องแว่น น้องแว่น
もう結構。
ว้า
ここで悩んで、さあ主。
もうちょっと体動かしていかない？
ไปต่อครับ โอ้โหเนี่ยเป็นไง
疾風よ、
やっ！
貫け。
ส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นยนต์เหมือนต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ครับ
はあ、主殿、
時の力、
เฮ้ย
ここはお任せください。
今我が手に。
อ๋อคนนี้เป็นตัวฮิวอุ้ยได้มาเมื่อกี้เลยเอ้า
私のスキルは味方の治療ができます。
แต่ทำไมเลือดเหลือน้อยจัง
焼き尽くす。
โอ้โหศัตรูก็แรงเกิน
神竜よ、飲み尽くせ。
โอ้โหสู้ไม่ไหวแล้วสภาพนี้
お命いただきます。
この一槍で決まりだ。
ดูดิแต่ละคนสาวๆเราอ้าวโอ้โหชนะเฉย เลือดเหลือจี๊ดหนึ่ง
よーし。
素晴らしい。
大丈夫。
それはよかった。ダメージを受けすぎ。
しかし、私の記憶で。
詳しくは兄さんに会ってからに。
戦いは終わったけれど、まだまだ精進せねば。
เลเวล4เขาก็ยังไม่เลิกสอนเราอยู่ดี
シャロン様も戻られた。
นี่คือ
戦機のかけらを集めれば。
เป็นรูปเหมือนรูปจิ๊กซอว์ครับ
時の針がはっきりと示しています。
อ๋อได้น้องคนเมื่อกี้ใส่ฮิว
主殿、ついにお会い。
เป็นรูปหัวใจฮิวอ๋อถ้าเราเก็บชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ครบนะครับเนี่ย100 ชิ้น100 ชิ้นเราจะเอามาแลกตัวละครได้ไปต่อสู้กันต่อยังไม่สามารถทำอะไรเองได้นะครับเนี่ยยังอยู่ในระบบการสอนอยู่ จิ้มไปที่น้องคนนี้เนี่ยเพิ่มลงไปในทีมของเรา4 คนเหรอตอนนี้
訓練お疲れ様でした。主子。調子はいかがですか？
もうちょっと体動かしていかない？
โอ้โหตัวละครแบบยังน่ารักเลยแต่ละคน
疾風よ、貫け。
เนี่ยไม่ได้ยืนเฉยๆนะครับวิ่งเข้าใส่กันเลยนะเข้าหวดเลยนะ
必殺技を解放する。
時の力、
ไม่ใช่แบบ
今我が手に
แนวยืนตีอยู่ห่างๆนะครับเนี่ย
お
必殺技。
いただきます。
อ๋อ4 ตัวครบ
RG！
เขาจะสอนโอ้ยมี โอ้โหเนี่ยจิ้ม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 โอ้โหเป็นพายุอ่ะโอ้โหอย่างอลังการนะครับ
やっはっ。
โอ้โหน่าเล่นเลยเกมเนี้ย
こいつは
こんな
ตัวละครก็สวย
超
時間がない。
はい。
わかっ。
ต้องลองนะพี่น้องพี่น้องต้องหามาลองครับต้องโหลดมาลองเล่นกันดูนะครับเนี่ย
戦いは終わったけれど。
ต้องลองเลย
侵入者を
飛んで。
もう。
できれば
わかった。シコ。武神の力、
ไป
見るがいい。
ก็จะวิ่งเข้าบวกเลยครับเนี่ยไม่มีการยืนนิ่งๆเลย นี่เจอกับบอสครับ
お命いただきます。
疾風よ、貫け。
โอ้โหจะมาเล่น support เราได้ไงเนี่ย สัญลักษณ์ด้านขวามือล่างริมสุดนี่
時の力、
skill พิเศษนะครับเนี่ยถ้า
今我が手に。
เกรดเต็มเมื่อไหร่นี่ใช้ได้ทันทีครับ รัวๆ โหเลือดเยอะมากเลยบอส
一撃で
เอ้ยแทง
神竜よ、飲み尽くせ。
จัดไป มาแล้ว สี่ประสาน นี่พายุเฮอริเคน
お命いただきます。
ยังรอดอยู่อีกเหรอ
疾風よ、貫け。この一槍で決まりだ。
จ๋อ
時の力、今我が手に。
ต้องลองพี่น้องต้องหามาลองนะครับเกมนี้ ภาพสวยทีเดียว เรียบร้อย
戦闘、嫌な予感がします。
นี่ครับต้นเกมก็ยัง
敵はこちら。
うーん。
เก่งกันอยู่
戦いは終わったけれど、
เลเวล5 ผ่านไป
まだまだ精進。
นี่เขาเริ่มให้เราทำอะไรเองแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ อันนี้เขาเตือน อะไรเข้ามานี่ เราสำเร็จภารกิจใช่ไหม เดี๋ยวลองรับของดูก่อนเดี๋ยวเข้าไปสุ่ม กาชา รับทั้งหมดได้ไหมเนี่ย โอ้แต้มอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าคือแต้มอะไรแต่รับไว้ก่อน เยอะมากอะ เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวเข้ามา นี่ครับดูที่หน้าสุ่มตัวละครครับ โอ้โหเขายังสอนอีกสุ่มไม่ได้ครับเนี่ย อันนี้จะเป็น ล็อกอินประจำวันหรือเปล่าหรือภารกิจไม่รู้อะ Secondary มันจะเป็นล็อกอินประจำวันนี่ครับนี่เนี่ยอันนี้เป็นสุ่มนะครับสุ่ม ตู้สุ่มอันนี้ ใช้ตั๋วแต่เราไม่มี นี่อันนี้เรามีตั๋ว2ใบครับเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปสุ่มให้ดูครับ2ใบก็สุ่ม อันนี้น่าจะเป็นต้องใช้เงินแคชครับเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยนี่เรานี้มีตัวสีนี้ มี2ใบครับสุ่มไปเลย มีแน่นอนเกมแนวนี้ต้องสุ่มตัวละครอยู่แล้ว โอ้โหได้เศษเหรอครับเนี่ย อะโธ เอามาอีกหนึ่ง ให้ไม่ให้เป็นตัวละครผมมาแล้วครับ นี่ได้น้องคนนี้ แต่1ดาว เฮ้ยใช้แลกได้ด้วยเหรอโอ้โหไม่บอกเมื่อกี้ลุงนี้แลกดีกว่า 2,100 ได้7ตัวเอาไว้ก่อนดีกว่าถ้ายังเล่นอยู่เดี๋ยวจะมาสุ่ม ใหม่ นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในการต่อสู้อีกสักรอบครับเกมนี้ ไปครับ
雪の原霊よ。
武神の力、
ไปเลย
見るがいい。
สาวๆ
やあ、
อันนี้น่าจะเป็นระบบ auto นะครับด่าน 3-9 น่าจะใช้ระบบ auto ได้ตั้งค่ามีอะไรบ้าง นี่นึกว่ามีปรับกราฟิก ความเร็วเร่งได้นะครับ ปบปบปบ
神流よ、
ส กิลอลังการเอาเรื่องครับ
一撃で
อ๋อน้องคนนี้ที่สุ่มได้เรามีแล้วนี่ มาพลัง12พลังพายุ เฮอริเคน เรียบร้อย
シャロン。
これは何も心
戦いは終わったけれど、まだまだ精進せねば。
Victory
念のため聞い
はい。
数分もあれば十分ですわ。さっさと片付けましょ
โอ้ มาแล้วใส่กันต่อครับ
う。お命いただきます。
疾風よ、貫け。
くらえ。
やあ、
はあ、くらえ。はあ。
侵入よ、飲み尽くせ。
นี่สกิล ใส่เข้าไป
やっ。一撃で焼き尽くす。
มา อัลติเมท เป็นไง 4 คนเรียกพายุมา โจมตีใคร โอ้ด่านนี้ยาวหน่อยครับ
時の力、今我が手に。
ฮิว
この一槍で決まりだ。
หวด นี่
やあ、
โอ้โห สาวๆเราไหวไหมเนี่ย
侵入よ、飲み尽くせ。
ไม่ได้อัปเกรดมาให้ด้วยตอนมาก็ สงสัยจะไม่ไหวครับ
一撃で
แข็งแกร่งเหลือเกิน
武の極みにはまだ届かぬか。
มา โอ้ชนะไปได้ครับ
ここから先は
点数はとはいえ。
ああ、私。
戦いは終わったけれど、
เรียบร้อยครับ
まだまだ精進。なんだか。
もうちょっと体動かしていかない？
疾風よ、
โอ้งานบอสแล้วครับงานนี้
貫け。
やっ。
やあ、
ไหวไหมเอ่ย
侵入よ、
ทรงจะไม่ไหวนะเนี่ย
やあ、この一槍で決まりだ。
一撃で焼き尽くす。
โอ้โหยาวเลยครับ
時の力、今我が手に。
やあ、武の極み。
โอ้โหเพื่อนๆเราไม่ไหว
お命いただきます。
くらえ。
で焼き尽くす。
この一槍で決まりだ。
นี่ครับต้องอัปเกรดตัวละครเราให้เยอะๆครับเนี่ยเพื่อความเก่ง
疾風よ、貫け。
เพราะศัตรูนี่จะแบบ แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่อัปเกรดตัวละครนี่เรียบร้อยเลย
お命いただきます。
สู้ไม่ได้
志向。
ここでと。
戦いは終わったけれど、まだまだ精進せねば。
ผ่านไปได้ครับแต่เพื่อนตายครับไม่ได้3ดาว ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ก็มาแนะนำกัน ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ภาพสวยสกิลเอฟเฟกต์ก็ อลังการใช้ได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องลากันแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย